อาวุธนวิถีระดับ6ยิง ร่วมมือกับข้าหวังตงวิศวกรไม่ชำนาญการต่อสู้ระยะประชิดเข้าไปในขบวนทัพโจมตีต้องไม่ทันระวัง
ผีเสื้อเทพีฟาดฟัน
เฮ้ยสิพี่รองข้าทำเรื่องสำคัญอยู่นะ
แล้วข้าไม่สำคัญเหรอ
เดี๋ยวฮะ เฮ้ย หวังตง <laughs> เฮ้ย โอ๊ยเฮ้ยโอ๊ย
ปิดภาคเรียนแล้วข้าเลยมาเยี่ยมเจ้าที่เมืองแห่งแสงไง
โอ๊ย หวังตงเจ้าส่งเป็นเพื่อนสีข้าจริงๆ
ข้าระดับ60แล้วอยากชวนเจ้าไปล่าวงแหวนด้วยกัน
ไปไหนก็ได้เลย
ที่บ้านข้าถึงจะมีสัตว์วิญญาณที่เหมาะกับข้า
อ๋อบ้านเจ้าเหรอ
เจ้าต้องตกใจแน่
เสียงของอาวุธปืนใหญ่ เหมือนจะดังมาจากทางนั้น แต่ว่า ดูเหมือนคนที่ใช้อาวุธปืนใหญ่กำลังหนี
หนีเหรอ
อยากเห็นความอัศจรรย์ของเนตรแห่งโชคชะตาไหมล่ะ หลังสู้กับจี้เจียเฉินทักษะในวิญญาณก็เพิ่มระดับ
หุยเฮา เจ้าดูเหมือนปีศาจมากขึ้นนะ
พลังจิตตรวจจับและแบ่งปัน ทำไมเป็นพวกเขาล่ะ
นั่นสหายของเจ้าเหรอ
ใช่แล้วพวกเขาช่วยข้าไว้ตอนบาดเจ็บ บุญคุณเพียงหยดน้ำตอบแทนดังสายทานข้าจะไปช่วยพวกเขา
ได้ เป็นครั้งแรกที่พระองค์สั่งให้ข้าเข้าร่วมรบข้ากลับแพ้ซะงั้นไร้ประโยชน์นะ
สิ่งที่ข้าหวังสุดท้ายก็ไม่สมหวังวันนี้ข้ากับเจ้าคงต้องฝังร่างไว้ที่นี่ เดี๋ยวนะ ข้าเห็นภาพหลอนก่อนตายงั้นเหรอ
ทักษะกระดูกวิญญาณแมงป่องโยกเหมัน
นั่นอุ๋ยเฮ่านี่
แดนแข็งนิรันดร์
ปีกิโยเต้น
ยอดนักรบมือฉกาจกลยุทธ์ป้อมปืน พลังจิตตรวจจับและแบ่งปัน
ทักษะของอุ๋ยเฮ่าอัศจรรย์จริงๆ
รุ่นพี่ตีฝ่าไปทางตะวันออกเฉียงใต้การป้องกันอ่อนแอ
ฟังคำสั่งตีฝ่าออกไป
รุ่นพี่จีจือได้เป็นผู้นำกองทัพแล้ว
วีเฮาขอบใจที่มาช่วยนะ
ในยุคยัตก่อกบฏคิดแยกอาณาจักร กษัตริย์ส่งเรามาปราบกบฏ ไม่นึกว่าศัตรูจะพุ่งเป้าไปที่วิศวกรวิญญาณกลุ่มเล็กๆปิดล้อมพวกเราโดยไม่สนทัพใหญ่ด้านหลัง
ความแข็งแกร่งล่ะ
มีวิศวกรระดับ 480 กว่าคน
เป้าหมายของยอดนักรบมือฉกาจคือเปลี่ยนสงครามด้วยตัวคนเดียวเป็นโอกาสที่จะได้ทดสอบ
ข้าพร้อมร่วมมือ
อาวุธนวิถีระดับ6ยิง ร่วมมือกับข้าหวังตงวิศวกรไม่ชำนาญการต่อสู้ระยะประชิดเข้าไปในขบวนทัพโจมตีต้องไม่ทันระวัง
ผีเสื้อเทพีฟาดฟัน
ความสามารถเขาถึงขั้นนี้แล้วเหรอ
กองหนุนมาแล้ว ไม่ใช่ นั่นแม่ทัพเจ้าอย่างรัชทายาทในยุคพยัคฆ์
จงฟังคำสั่งของดยุคพยัตข้าเจ้าหยางรัชทายาทของดยุคพยัตบนเนินเขาก็คือพระคู่มั่นของสุยเทียนรันแห่งจักรวรรดิสุริยัน
คู่มั่นเหรอ
ใครจับนางได้ให้ทองพันช่างตั้งให้เป็นว่านหู้
ว่าที่พระชายาเหรอ
ไม่เกี่ยวกับเรา แค่ตอบแทนน้ำใจนางเท่านั้น
อวี่เฮ่าระวัง เจ้าหยางแข็งแกร่งมาก